คือหลายคนอาจจะไม่รู้นะว่าในปี สองพันสิบแปด เนี่ยมีม้าของเราได้ขึ้นชื่อ
แทงล้วนอันนี้ไม่ใช่ดิซิปไม่ใช่ตัวซิปไม่ใช่ ไม่ได้ครับมัน support เขาเอาแท้งอย่างเดียวเลย
แท้งครับไปหมวดแท้งฮะไปหมวดแท้ง
แท้งแท้งแท้ง
อืม มาหลอดอลัม
โอ้โหเด็กต้าก็ดีเนอะมีตัวโหดเยอะเนอะช้างอย่างเงี้ยเนอะแม็กซ์อย่างเงี้ยเนอะเด็กเงี้ยเนอะ
Welcome to Arena of Valor.
ดีตัวโหดๆไปเนี่ย
Get ready.
เอาครับมาดู ฮะแมปแท้งล้วนนะครับมาหลอดอลัมกิลเดอร์มีนะ
Minions will be deployed in five seconds.
Bestial might!
คานีครับฝั่งผม
Prepare to engage.
ฝั่งหยวนนะฮะมีนะอ ลัมพาล่ามาหลอดบอดอ
Aid me! Unleash the beast within.
เอาครับ ศึกเนื้อชนเนื้อ มาดูว่าเกมนี้ใครจะอยู่ใครจะไป นะครับผม
อืมโหดว่ะ
จัดเลยแหละ
มันจะ โหดนะเนี่ย
Everything feels so
Keep an eye on the
บอกเลยว่ามันจะโหด
foreign.
tower.
นะเนี่ย
นะครับผมมา
I shall not back down.
นะฮะ มันเยอะเลยมันเยอะเลย
การเยอะจัดบอก
คนเยอะเลยโอ้โห
Retreat!
Ah.
ศึกศึกศึกเงินชนเงิน
First blood!
โอ้ย
มึงอะไรมึง
An enemy has been defeated.
ยิงยิงโอ้เยอะเยอะเยอะ อะไรเล่า โอ้โห
อะไรเล่า
โดนระเบิด
อะไรเล่า มึงว่ามึงอะไร
แม่งเจอสี่ตัวเฮ้ยเล่นแม่งเลยเล่นแม่งเลย
อะไรอะไร มึงอะไร
เรา
Unleash the beast within.
เล่นแม่งเลยมึงอะไรมึงอะไรเล่นแม่งเลยยอดเอาว่ะ
เลื่อมใสเลื่อมใส
หนึ่งหนึ่งครับหนึ่งหนึ่งเอออย่าตีป้อมอย่าตีป้อม อย่าตีป้อมอย่าตีป้อม เอาครับศึกคนชนคนครับผม นะฮะเดือดแทงล้วน
Bring us to victory!
Hey,
ว่า
I can take care of myself.
อ้าว อ้าว เมื่อไหร่ตายดีกว่า
อื้อหือจอนนี่นี่หลายทีนะจอนนี่ จอนนี่นี่หลายทีนะ
เอาเอา เอาเอา
Everything feels so foreign.
An ally has been defeated.
เฮ้ยเอามังกรเอามังกร
Bestial light!
เมื่อไหร่ดีกว่าเอามังกรมังกรเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะได้มังกร
เมื่อไหร่จะเอา
เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะได้มังกร
เออ
เอาโดดมาที่เอาดีดิอย่างนี้ดีนะ ดีเพราะว่าฝั่งนี้เลทล้วนนะ
Aid me!
แย่งกันตีมังกรครับ
An ally has been defeated.
ออกของอะไรก็ได้ครับอยากออกอะไรได้หมดครับ แล้วแต่เทคนิคเลยครับ
Hey, I can take care of myself. I need help.
เฮ้ย ก็ได้อยู่นะเว้ย โหดโหดสี่ตัว
เราวิ่งเราวิ่งเราวิ่งตีเราวิ่งตีครับ
เฮ้ยโอ้โหกลาง
An enemy has been defeated.
อุ้ย
Double kill.
ตายแล้ว
An enemy has been defeated.
เอามีดิอย่างนี้มีจับต่างคนต่างจับนะเอาไงเอาไงต่างคนต่างจับนะเอาไง
แทงช่วยกัน
ต่างคนต่างจับนะเอาไง
ช่วยกันแทงช่วยกันแทงแทง
เฮ้ย สวยว่ะ
สวยครับสวยครับ
เฮ้ยสวยว่ะ
อุ้ย double kill อลัมสุด
Enemy has been
อุ้ย
Everything feels so
อุ้ยกิลเดอร์ลุงลุงลุงทองลุงทองอุ้ยลุงทองลุงทองลุงทองเจ็บไม่ได้ไม่ได้ลุงทองเจ็บเจ็บอ้าวทำไมกูยังไม่กลับวะ
foreign.
โอ้โห
I shall not back down.
แทงชนแทงนะแมตช์นี้
เฮ้ยทำไมเขารวยจังเลยวะ เฮ้ยเขาเอาอะไรมาวะทำไมมันรวยจังเลยวะ
โอ้อลัมสองพันแล้วอ่ะ
Hey, I can take care of myself.
เออเว้ยเขาเอาอะไรมาวะมันรวยจังเลยวะ
รวยจัด เข้าบ้าน วี ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
Ultimate.
มีแล้วมีเต้นโชว์ด้วยว่ะ มีเต้นโชว์ด้วยเดี๋ยวก่อน
ถอยมาก่อน
An enemy has been defeated.
อุ้ยอารัมอีกแล้วครับอารัมอีกแล้ว ไม่ให้ไม่ให้ ไม่ให้ คิว อุ้ยธานี ธานีมีส่วนธานีมีส่วนร่วม ส่วนร่วม อย่างเงียบเลยครับฝั่งนู้นอย่างเงียบเลยครับ
Unleash the beast within.
ไปไหน ไล่เดินเลยนี้ไล่เดินเลยนี้นี่นี่ เอ็ด
กูว่านะว่าไอ้มีมัน จะออกเหรอจะออกเหรอหรือว่าอะไรจะออกเหรอ
เอาเกียร์
Retreat! Keep an eye on the tower!
ฟาบ โอ้ปาไปก่อน แบบนี้ใส่แบบยัดครับกล้ามเนื้อล้วนๆไม่มีอะไรอย่างอื่น
Hey, I can take care of myself.
ไม่มีอะไรอย่างอื่นครับ มีแต่ความอึด ถึกทน
An enemy has been defeated.
ตีกันสามวันแปดวันยังไม่ตาย โคตรทน โอ้ว่า
Bestial might!
เกอร์มา ตอนนี้เริ่มดาเมจ เริ่ม
Unleash the beast.
Your team has destroyed a tower.
มีนะมีนะเจอธานี ธานีอัดกำแพง ไป มาครับตอนนี้ครับ เจ็ดต่อสองฮะ
Everything feels so foreign.
ฝั่งน้ำเงินดูเหมือนจะได้เปรียบใน ช่วงนี้ครับ
Aid me!
ได้หลายทีแล้ว ครับโดนฟักหักครับ มีนะกับมาหลอด เอาเลยนี้เลยนี้มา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 
An ally has been defeated.
พุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้วพุ่งไปแล้ว นี่สวย
An ally has been defeated.
ไปไปครับไล่ตีงงกันหมด
ออกรองเท้าผิดอันว่ะ
คิวให้ งงไว้งง งงไปงงไป เรา
Your tower has been destroyed.
เขาเข้าแล้ว
An ally has been defeated.
จัดให้ เดียวเพาะ
An enemy has been defeated.
ไม่ตาย เฮ้ยมีนะมี
Your tower has been destroyed.
นะเอาหน่อยมีนะ เอาลำมันวิ่งแล้วมีนะเอาหน่อย
Your team has destroyed a tower.
วิกวิกเดียว ยิงวิก ไล่อยู่หนังอินเดียแล้วเอาหยุดหยุดทำไม มีนะไปวาร์ปเราคิดว่าไม่ตามครับโอ้โหตามยันบ้านนะบอกแค่นี้ มาหลอดแม่งได้
บนโดนนะบนโดนยาวเลยนะบนเพชรเหนือยาวเลย
มาหลอด มาหลอด
Everything feels so foreign.
เฮ้ยแม่งอตินี่แม่งฟิตหนีเลย ตามมาขนาดนี้เลยเหรอ ดีนะแม่ง คิดว่าไม่ตามเลย อ่ะเหมือนบ้าน
Hey,
ทางนี้ ครับผม
I can take care of myself.
An ally has been defeated.
ไทยครับไทยโอ้ยช่วยเพื่อนอะไรอะไรครับอะไรครับเพื่อเพื่อนเพื่อเพื่อน save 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 มา
Ah.
ปับ
อู้ แรงจัง
เจนกันหน้าดู
เขาสู้ damage เขาสู้ damage
ขีดเจนกันหน้าดู
I shall not back down.
อื อ มันได้เปรียบได้เปรียบเนี่ย อือ
Your team has destroyed a tower.
Bestial might!
ระวังระวัง
Onslaught.
หลอดระวังหลอด
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
เอาไอ้เหี้ยเดินโดนขวางกัน หมดเลยครับ
Your team has destroyed a tower.
Aid me!
An ally has been defeated.
Bestial might!
โอ้โหยโอ้โหยโอ้โหย ตาย
Like sheep to the slaughter.
โอ้ damage สู้ไม่ได้ครับเพราะว่า
Enemy double
มากครับเมื่อกี้
เขาออกนี่หมดเลยเว้ยเขาออกเป็นเขาออกเวทสามตัวเลยสามตัวในหนึ่งเวท
kill.
มาโอ้ยมาหลอดโดดวืดโอ้ยมาหลอดใส่ครับโดดกลับมาครับ
ออกเวท
Enemy triple kill.
เอาครับกลายเป็นสองหนึ่ง อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหกลับมา
An ally has been defeated.
พลิกครับ มาหลอดมาทีเดียวพลิกเลยครับโดนเกี่ยวได้ครับโอ้โหจับได้ครับมาต่างคนต่างจับตีไม่ยั้งตีไม่ยั้งสองหนึ่งมาหลอดเขาทาร่ามาทาร่ามาเข้าหลังครับเรียบร้อยครับอารัมตาย มีนะหนึ่งสองครับมีนะพยายามจะเทรดอยู่ครับมีนะเกี่ยวได้ตัวเดียวครับตอนนี้ลุมสองครับ
Your tower has been destroyed.
สองลุมหนึ่งครับมีนะโดน triple kill ไปโดยมาหลอดครับโหดแล้ว มาหลอดโหดซ่า โอ้โหผมเพิ่งเห็นว่าทีมเราป้อมกลางหายไปขนาดนี้เลยเหรอวะ
มึงอะไรอ่ะมึงอะไรอ่ะ
Your tower has been destroyed.
Aid me!
มึงอะไร อ่ะ
Everything feels so foreign.
Shut down!
เห็นมันให้คอไปตี
เอาสิครับเอาไป
ไม่ไหวไม่ไหวผมบางทำไมมันบางบาง
โอ้ยเหี้ยออก ด้วย รับหน่อย
ออกออกรูนผิดเปล่าวะทำไมมันบางบางวะ
รับหน่อย รับหน่อย
Unleash the beast within.
มาแล้ว มาแล้ว
เฮ้ยกลางเลยระวัง
สองต่อเก้าครับตอนนี้ครับเอ็ดนาทีผ่านไปครับผม ป้อมเราโดนบ่อยมากกว่า ป้อม จับ ครับมาหลอดครับแต่ไม่
Your team has destroyed a tower.
ไม่เป็นไรแค่ยืนคุยกันแต่ตรงนี้ครับอารัม
An enemy has been defeated.
สองหนึ่งครับอารัมบอกมาทั้งวันครับ
สู้ไม่ได้เว้ยสู้ไม่ได้เว้ย
An ally has been defeated.
ด้วยตัวฮีโร่มันสู้ไม่ได้ มันหนาไม่พอเพราะว่าแล้วมันเป็น damage เวท
Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ไปเกิด
An enemy has been defeated.
ตัวไหนก็ได้ตัวนี้สะใจสุด
Double kill.
ไหนอะไหนก็ได้ไหนมึงไหนก็ได้ฟ้าไหนมึงไหนก็ได้ไหน
Your team has destroyed a tower.
อะไรรอดรอดตื้อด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 ื้อ
โอ้เสียดายเว้ย
โอ้โห
โอ้โดนเว้ย
กิลเดอร์มารวบครับ skill เดียวครับเอาครับ
An enemy has been defeated.
มาหลอดจัดมาหลอดอ่ะกู
Ultimate.
โอ้ยเขาออกเมธว่ะเขายืนได้ไงวะถ้าเขาออกเวทเขาจะยืนทนได้ไงวะงง
เจนว่ะ เจนครับ
Udurasi shumimem hosho meiden vidoshunu.
มันก็มีเสริมเกาะนะคุณ พวกเวทอ่ะ
อืมเพราะมันกลายเป็นว่า คุณออกเป็นของเวท
โอ้ยมาหลอด ไม่ยอมให้กลับ
คือแม่งเสือกเป็นโลมด้วยไงเฮียเอ้ยออกเป็น support ถ้าเกิด
ไม่ยอมให้กลับ
เป็นถ้าออกเป็น support กูสบายแล้วเฮียเอ้ยแม่งเล่นยากเลย
Everything feels so foreign.
นี่กูโดนอีกเฮ้ยกูโดนละ
Retreat! Bestial might!
เข้าครับ ดู ไปก่อน
Aid me!
เขาแรงนะเพราะเขาเป็นออกเวทหมดเลยอะเขาออกเป็นเวทเลยคุณมันเลยเคลียร์คีทั้งเคลียร์
Been defeated.
คีทั้งอะไร damage มันแรงจริงเขาออกเวทคุณ
Bestial might!
เราสู้ไม่ได้เราไม่ได้ออกของ
Onslaught.
ทีมเราออกเป็นนี่หมดเลยออกเป็น support ใช่
Shut
ออก
เพราะว่า
down.
ออกดาบอะไร ตาย
ทีมนู้นเขาออกเป็นเวทไงมันก็เลยแรง
ตาย
Your team.
เขาออกเวทอะมันเลยแรง
เริ่มแรงแล้วนะฮะ เออโดนจับว่ะ
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แรงทั้งคู่แล้วตอนนี้
Your team has destroyed a tower. Enemy triple kill.
สวย มาหลอด ใส่
Dominating. Shut down.
หมดไหม ปับเรียบร้อยครับอื หนึ่งหนึ่งฮะ
Team has destroyed a tower.
บอดอมมาหลอดสองหนึ่งครับมาหลอดสองตัว
เขา true damage เขา
มา หลอดบอกมาหลอดมามาหลอดบอกว่าโอ้โหมาหลอดตรงนี้มาหลอดตรงนี้เจอสามหนึ่งสี่หนึ่งครับมาหลอดยังยืนอยู่หลบได้อันติปาดไปหนึ่งตัวโอ้โหตัวเองก็ตายไปครับอ้าว
true damage
Kratos has fallen into the abyss.
ผมฟังผมคิวเดอร์
Keep an eye on Abyssal Dragon. Attack the Abyssal Dragon.
ของเต็ม
Keep an eye on Slayer.
ใช่เขาออกเป็น damage เวทไงเขาไม่ได้ออก
Keep an eye on Abyssal Dragon.
เป็น damage นี่ไง ผมไม่ค่อยถนัด roam ไง roam ที่แบบมาออก damage ไงผมถนัดเป็นไอ้นี่ ผมออกเป็น support ผมบอกว่าถ้าโหมด support ผมยังเล่นได้ไงออกเป็นโหมด roam เนี่ยไม่ค่อยเล่น
No one's gonna chain me down.
เล่นยากแล้วพี่
Rally!
ไม่ถนัดแล้ว
I'm coming to help.
ตีมตีม
ไม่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 
ไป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 
ยังเล่นไม่ค่อยยังเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เอาอีกแล้ว
An ally has been defeated.
ไม่เกี่ยวใครตายเลย ไม่ต้องไปเอาเลยครับมังกรอ่ะคุณไม่ต้องคิดจะเอาเลย
Enemy double kill!
ไม่ของคุณแรงอยู่ทีมคุณออกของ damage มันได้นะ
โอ้ยดูดูออกดิดูดู
An ally has been defeated.
ดูเอาดิ เฮือ
Enemy double kill!
เฮือ ตีกูจังเลยวะ โอ้ยผมตายว่ะ แรงแล้วนั่นน่ะมาหลอดแรงแล้วน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเข้ากันดีๆเว้ยชิปหายละ ชิปหายแล้ว ครับ
Your tower has been destroyed.
ชิปหายแล้วครับพาราลิกพาราลิก โอ้โห ทอนคือธรณีใช่ครับทอนคือธรณีครับผม เอาครับเข้ามาแล้วครับโอ้โหไม่ไหวครับเหลือตัวเดียว
Enemy onslaught.
มีสิทธิ์แพ้ในเฟรมนี้เลยนะฮะแม่ เอ้ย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 เคลียร์คลิปได้เคลียร์คลิปได้อุ้ย
Keep an eye on Slayer. On my way.
อันติ โอ้เคลียร์คลิปได้ครับโอ้โหเคลียร์คลิปได้ครับ
Everything feels so
โอ้โห
foreign.
เอาฮะ
Rally!
มาเคลียร์ป้อมหายไปสองเลยฮะ
Aid me!
อย่าคิดจะเอา dark กับมังกรเลยนะฮะบอกก่อน เอาครับ ตายเหรอครับ
สู้ได้ได้ อยู่พี่
This is a treat.
เมื่อไหร่ตายวะ
Enemy tower.
ตาย
ตายครับ
ตายเมื่อไหร่คำถามคือตายเมื่อ ไหร่
Steal my...
ไม่ทีมคุณออก damage ไงทีมคุณออก damage ได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดออกหนาๆคือไม่น่าได้นี่ไง dark อะไรไหม
มีแรงอยู่
On my way. Keep an eye. Attack the enemy tower.
มีหลายคน โอ้ยเซฟอ่ะจับในหลุมจับในหลุม
โอ้โหฝั่งทั้งทีม
Clear minions in Dragon Lane.
เกี่ยวกลับมา
No one's gonna chain me down.
อุ้ยเมียวิ่ง
Retreat.
An enemy has been defeated.
โอ้ยพวกเราไม่
Shut down. Double kill.
อือหืออีกแล้ว อือหือ
Double kill.
จับแบบไม่มีเพื่อน
ไม่ได้เขาแรงแรงจัด ไม่ได้แรงจัด
นี่
แรงแรงสู้ไม่ได้เพราะว่าตัวผม นี่ตัว damage จัดๆในทีมผม อืมของคุณมีมีมี มีหลายตัวทีมผมไม่มีใครออก damage เลย
Your team has destroyed a tower.
ไม่มีใครออก damage เลย เพราะว่าทีมก็
ล่าง ล่างเดียวเลย
ไม่ได้โดนเนี่ยโดนเลยล็อกเขา damage แรงจัด
Victory!
ไปไหน ความไปแล้ว แข่งกันเลยครับ
Aw, that's a good boy.
ทาร่า
เร็วเลยเลยให้คนอื่นเล่นดีกว่าให้คนอื่นเล่นดีกว่า
อาลัมฮะ
ยาวๆกันไปพี่ให้คนอื่นเล่นบ้างเผื่อมีคนรออยู่
มาแล้ว เดือดอยู่ฮะเกมนี้ พอเป็นแทงแม่งมันเลย
<laughs> มันไม่ทางไม่ทางผมเลยยากอยู่ยากอยู่
มา support อีกเกมขอสองเกม <coughs> support อีกเกมนะฮะเกมนี้ support ล้วนนะฮะคราวนี้ขอ support ล้วนนะฮะ เล่นไหมเล่นไหม support มา support ล้วนนะครับเกมนี้ขอ support ล้วนนะฮะ จะทำ content นะครับผม สองห้าสามหกศูนย์ครับ <laughs> เกินไป รุ่นใหญ่เขาตีกันนะฮะ โอ้โหยังอยู่อุ่นหนาฝาคั่งใช้ได้เลย เดี๋ยวนะฮะผมขอ support ล้วนนะครับ support ล้วนนะฮะ support ล้วนนะครับขอ support ล้วน ศึกคนชนคนนะฮะเดี๋ยวนะมีมีคนซ้ำบอกว่าดูก่อน ขอให้คนอื่นเล่นด้วยนะครับไม่ซ้ำนะฮะ อ่าหลบหลบไปครับขอคนที่เข้ามาซ้ำขอคนอื่นเข้ามานะครับ จะเล่นกันหลายคนนะ